เรื่องของการเลือกตั้งที่เปลี่ยนระบบมาเป็นระบบ อิเล็กทรอนิกส์นะฮะก็คือใช้การเลือกตั้งที่ มีการ ติดตั้งโปรแกรมรวมทั้งเรื่องของการให้เลือกผ่าน จอคอมพิวเตอร์โดยตรงนะครับซึ่งในปีนี้ถือเป็นปีแรกนะครับแต่ว่าการเลือกตั้ง ทั้งส่วนของนายกองค์การทั้งส่วนของสภานิสิตแล้วก็ประธานสโมของแต่ละคณะก็ถือว่า ดูแล้วเนี่ยก็ราบรื่นดีนะครับแล้วก็นิสิตเองก็สามารถที่จะ ใช้สิทธิ์ได้อย่างสะดวกสบายนะครับรวมทั้งข้อมูลต่างๆที่เป็น Database หลังจากที่ผ่านการเลือกแล้วเนี่ยก็จะถูกเก็บรวบรวมแล้วก็ทำการ ซัมนะทำการรวมคะแนนได้อย่างสะดวกมากขึ้นนะครับซึ่งในเรื่องของการเลือกตั้งโดยระบบอิเล็กทรอนิกส์นี้น่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีในการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงวิธีการเลือกตั้งนะครับซึ่งตัวนี้เราจะ ขจัดปัญหาในเรื่องของการรวบรวมจาก paper ไปได้เยอะนะครับแล้วก็ประหยัดเวลาด้วยนะครับถ้าเป็นปีก่อนๆเมื่อปิดหีบแล้วเนี่ยเราจะต้องทำการนับ การเลือกตั้งเนี่ย เรียกว่าใช้เวลามากแล้วก็อาจจะทำให้เกิดความผิดพลาดหรือว่าเกิดความโกลาหลได้นะครับในส่วนนี้น่าจะเป็นข้อดีแล้วคิดว่าเราพัฒนาปรับปรุงในเรื่องของวิธีการ ได้มาซึ่ง คะแนนเสียงในลักษณะที่เป็นการเลือกตั้งอิเล็กทรอนิกส์ให้ดีๆยิ่งขึ้นเนี่ยโดยพัฒนาทั้งเรื่องของ username password ต่างๆให้ให้ราบรื่นมากขึ้นเนี่ยก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับนะครับคิดว่าตรงส่วนนี้เราควรจะต้องร่วมกันพัฒนากับทางนิสิตต่อไปนะครับ